สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเปิดปิดอินเทอร์เน็ตจากซิมในเครื่องโทรศัพท์ Huawei Y9 2019 อันนี้เป็นคำถามที่มีคนถามมาและมีถามต่อไปอีกว่าอยู่ดีๆมันก็เปิดทำยังไง อยู่ดีๆมันก็เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาทำยังไง โอ้พี่อันนี้เอาเปิดปิดก่อนเอาเปิดปิดเอาเปิดปิดก่อนนะเอาเปิดปิดอินเทอร์เน็ตจากซิมมือถือทำยังไงก่อน ก่อนจะไปคำถามว่าแล้วมันเปิดเองทำไงนะโดยปกติเนี่ยเราจะเปิดปิดอินเทอร์เน็ตจากซิมเนี่ยทำได้2แบบนะ2ทางทางแรกก็คือเราลูดเมนูทางลัดของเราลงมาเราก็จะเห็นนั่นเก็บภาพหน้าจอมาดีกว่ามันไม่เห็นพู่กันนะแล้วเราก็จะเห็นคำว่านี่ ข้อมูลมือถืออยู่ตรงนี้นี่ในเครื่องนี้เราไม่ได้เปิดทำไมเราก็ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตจากซิมในเครื่องนี้นี่หว่าถ้ามันเปิดมันก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เห็นไหมถ้าเปิดมันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้แต่ถ้าไม่ได้เปิดมันก็จะเป็นสีเทาๆหม่นๆแบบนี้โอเคไหมถ้ามันเปิดขึ้นมา มันเป็นสีฟ้าคุณก็แตะลงไปถ้าจะเปิดคุณก็แตะลงไปบนเนี่ยบนคำว่าข้อมูลมือถือมันก็จะเป็นสีฟ้าขึ้นมาอินเทอร์เน็ตก็จะเริ่มเดินอันนี้เป็นวิธีดูแล้ววิธีเปิดปิดโอเคไหมถ้าจะปิดก็แค่กดถ้าเป็นสีเทาๆมันก็จะปิดอันนี้เป็นวิธีแบบง่ายๆแต่ถ้าแบบยากๆหน่อยนึงก็คือเข้าไปในตั้งค่าพี่นี่เข้าไปในตั้งค่านะจ๊ะแล้วเราก็ไปเลือกนี่ระบบไร้สายและเครือข่ายกดเข้าไปในเครื่องหัวเว่ยเขาก็จะมีแล้วก็จะมีนี่การใช้ข้อมูลเห็นไหมการใช้ข้อมูลกดเข้าไป ตรงนี้เนี่ย อ้าวไม่ได้เปิดตรงนี้ไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> โอเค เราไปกดที่เครือข่ายเอากดเครือข่ายนี่จึ๊กก็มาเราก็จะเห็นนี่ข้อมูลมือถืออยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมเราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมามันก็จะทำการเปิดขึ้นมา เอ๊ะทำไมมันดำเป็นบางที่มันขาวมันทำไมไม่ดำให้หมดไปซะก็หมดเรื่องเข้าใจเลยทำไมหน้านี้มันดำเนี่ยหน้าอื่นมันขาวนะแต่จ้างเธอเข้ามาเปิดตรงนี้แต่ผมว่ามันยุ่งยากนะมันต้องเข้ามาลึกเกินไปต้องเข้ามาในตั้งค่าเข้าไปในโอ้อะไรก็ไม่รู้เอาเมนูทางลัดอ่ะง่ายดีมันก็เข้าไปเปิดตรงนั้นง่ายๆเพื่อเป็นสีฟ้าขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วโอเค แล้วมันก็มีคำถามแล้วถ้ามันอยู่ดีเปิดขึ้นมาเองทำงานเองทำยังไงอันนี้เนี่ย สันนิษฐานอย่างแรกก่อนสันนิษฐานอย่างแรกเครื่องรวนเครื่องรวนสันนิษฐานแบบเอาแบบเบเบเลยนะเบเบเลยก็เครื่องรวนล้างขยะปิดเปิดเครื่องปี้นะถ้ามันยังเป็นแสดงว่าไม่เบละอันนี้ไม่เบละถ้ามันเปิดอีกใช้อีกแล้วมันเปิดขึ้นมาได้อีกเนี่ยนะผมว่าอันเนี้ยมีปัญหาละผมว่าเจอแล้วไวรัสนะละ ไม่มันน่าจะเป็นแอปหรือไวรัสในแอปบางแอปของคุณน่ะมันบังคับการเปิดอินเทอร์เน็ตจากซิมของคุณหรือเปล่าอันนี้สงสัยนะผมไม่รู้ว่าคุณไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมกว่านี้มากไหมอ่ะ แต่ผมไม่เคยเห็นมันเปิดเองนะ ไม่เคยเห็นน่ะไม่เคยจริงๆไม่เคยเลยไม่เคยเห็นมันเปิดเลยแต่ถ้ามันเปิดเองแบบนี้แล้วต้องสงสัยว่าเจอไวรัสมีวิธีเดียวพี่ก็คือล้างเลยล้างคืนค่าโรงงานอ่ะ reset คุณรู้จัก reset คืนค่าโรงงานไหมก็เข้าไป reset คืนค่าโรงงานในโทรศัพท์ของคุณไปตรงไหนล่ะไปในตั้งค่าเลยพี่นี่เข้ามาในตั้งค่าแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างให้สุดเลยนะพี่นะก็ไปเลือกไหนดูซิอยู่ไหม กดเข้ามาในเขาเรียกอะไรในเดี๋ยวนะมันคือใช้คำว่าอะไรใช้คำว่าระบบกดเข้ามาในระบบคุณก็จะเห็นคำว่า reset เห็นไหม reset กดเข้ามาใน reset คุณก็จะเห็นนี่ reset ก็จะมี reset ตั้งค่านะ reset ตั้งค่าผมว่าไม่น่าเกิดประโยชน์ถ้ามีไวรัสนี่ถือว่าจบเลยบอกให้ก็ reset โทรศัพท์พี่ reset โทรศัพท์เนี่ยกดเข้าไปเขาก็จะบอกว่า reset อะไรนี่เห็นไหมก็มา reset จากตรงเนี้ยคุณก็กด reset ถ้ามีรหัสผ่านตั้งไว้ก็กดรหัสผ่านให้มันถูกนะพี่แต่ผมมันไม่ต้องให้ผมกดให้ดูมั้งพี่ผมไม่ได้คิดจะ reset โทรศัพท์นี่หว่าเอาประมาณนี้เป็นแนวทางให้คุณไปจัดการ reset คืนค่าโรงงานถ้า reset คืนค่าโรงงานแล้วยังไม่หาย พี่แล้วมันยังเปิดเน็ตขึ้นมาใช้เองได้เนี่ยนะ ผมแนะนำว่าเอาโทรศัพท์คุณเข้าศูนย์บริการพี่เป็นทางสุดท้าย <laughs> เป็นทางสุดท้ายแล้วถ้าเข้าถือศูนย์มือถือแล้วไม่หายเนี่ยนะต้องคุยกับพนักงานยาวเลย <laughs> ผมว่า reset คืนค่าโรงงานก็น่าจะหายแล้วล่ะก็อันนี้ก็เป็นคำตอบสำหรับคนที่ถามมาเรื่องว่าเปิดซิมอินเทอร์เน็ตจะเปิดใช้อินเทอร์เน็ตจากซิมมือถือมันทำยังไงในเครื่องหัวเว่ย Y9 2019 ก็ประมาณนี้แหละถ้าคุณใช้หัวเว่ยรุ่นอื่นก็ดูเทียบเคียงเอานะจ๊ะก็น่าจะเหมือนกันนะว่าก็ว่าเถอะแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ